สวัสดีค่ะ วันนี้จะมานำเสนอหมู่บ้านชื่อ หมู่บ้านดอนผวา แต่ก่อนเป็นสองหมู่บ้าน ชื่อว่าหมู่บ้านดอนผวากับหมู่บ้านพรหมสรเชิญรับชมได้แล้วค่ะ